วันนี้ท่านผู้ชมผมกับคุณเอ็กซ์เนี่ยมีโอกาสได้มีโอกาสคุยกับคุณประกิตกอบกิจวัฒนา หรือว่าในวงการเขาจะเรียกกันพี่แมวพี่แมวเนี่ยนะฮะคุณประกิตเนี่ยเป็นคอลัมนิสต์มติชนสุดสัปดาห์แล้วก็เป็นอดีตครีเอทีฟเป็นคนที่เคยทำโปรเจกต์ให้กับอาจารย์ชัชชาตินะครับไอ้ทำงานทำงานทำงานนี่นะฮะก็ชวนแกมาออกรายการ X Off แต่ปรากฏมีช่วงหนึ่งผมกับคุณเอ็กซ์ก็ถามเรื่องนี้ถามเรื่องของ คือวันนี้ ใบ้ก่อนก็ได้ผมคุยกับพี่แมวเนี่ยชวนพี่แมวมาคุยเรื่องของ branding เพื่อไทยภาพใหญ่ภาพรวมนะแต่ว่าช่วงหนึ่งผมก็คุยชวนพี่แมวคุยกันถึงเรื่องของบทบาทของนายแบกนางแบก แล้วก็กรณีเนี้ยที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้เนี่ยว่ามันจะต้องถึงขั้นไหนต้องเป็นแบบนั้นเลยหรือ ลองไปฟังดูฮะว่า พี่แมวตอบเรื่องนี้ตอบได้น่าสนใจเป็นคำตอบที่น่าสนใจและพี่แมวเป็นคนที่ พูดกันตามตรง ด้อมส้มแกก็รู้จัก นายแบกนางแบกแกก็รู้จักคือมีเพื่อนอยู่ทั้งสองฝั่ง นะฮะลองไปฟังมุมหนึ่งจากพี่แมวที่ตอบคำถามเรื่องนี้ด้วย เวลาที่มีปัญหาอยู่เนี่ย
เวลามีปัญหาคุณจะได้เห็นว่าคุณจะต้องปรับปรุงยังไง
แก้ตรงไหน ก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจทีนี้
ถูกไหม
แล้ว ในกลุ่มหนึ่งของ supporter ที่ยังคงอยู่กับเพื่อไทยอย่างเงี้ยอะ อย่างนางแบกอย่างนายแบกเงี้ยที่เราเห็นเนี่ย เราจะหาทางออกเขาคือมันจะมีกลุ่ม2กลุ่มใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะคือกลุ่มที่ก็รู้สึกว่ากระอักกระอ่วนเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับอีกกลุ่มนึงที่ก็อ้าวไม่ว่าจะเป็นยังไงฉัน ไปกับพรรคหมด ทางออกของเขาควรจะอยู่ตรงไหน
คือผมเนี่ยโคตรเห็นใจนายแบกนางแบกมากๆเลยนะคือต้องบอกเลยก็นักการเมืองนี่แหละมันทำไม่ดีมันเลยต้องมาแบกอะไรกันเยอะแยะไปหมดถูกไหม คือทีนี้ผมมีความเห็นใจในนายแบกนางแบกนะครับจริงๆ คือเนี่ยผมถึงพูดถึงว่า พรรคมันยืนอยู่บนศรัทธา แล้วนักการเมืองอ่ะไม่เห็นใจคนอย่างนี้เหรอ
อ๋อ อ๋อ
เขาเอาชีวิตเข้าแลกเขาเอาทุกอย่างของเขาว่าเข้าแลกเพื่อที่ให้พรรคคุณดำรงอยู่ แต่คุณเคยตอบแทนอะไรนายแบกนางแบกที่ คือผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินนะ คือหมายถึงว่า
ในแง่ของอุดมการณ์ใช่ไหม
ในแง่ของอุดมการณ์นะคุณควรจะต้องให้เขาอยู่อย่างมีเกียรติด้วยนะ
อืม
อืม
คือผมคิดว่าผมไม่อยากจะพูด คือ ในแวดวงในเพื่อนผมว่ามีทั้งนายแบกนางแบกผมก็ไม่เคยไป
อืม
ต้องไปด่าไม่ต้องไปว่ากล่าวอะไรหรอกคือจริงๆอะผมกลับเห็นอกเห็นใจด้วยซ้ำไป คือในแง่ของเรียกว่าคือถ้าจะให้ว่าผมจะตำหนินักการเมืองว่า
อืม
เฮ้ยก็เพราะการที่คุณเล่นการเมืองไม่ตรงไปตรงมานี่แหละทำให้ผู้สนับสนุนของคุณนะต้องเหนื่อย
อืม
อืม
แล้วคุณเอาความเป็นความตายเอาคุณเอาความศรัทธาของเขาไปแลกทุกๆอย่าง
อืม
ผมเชื่อเลยวันนี้ที่หลายๆคนเดินไปอ่ะแม้กระทั่งผมเองก็ตามแต่ ผมก็พูดเสมอว่า และไอ้สิ่งที่เรารบกันมา20ปีคนตายกันไปมากมายมันไม่อยู่บนสมการการเมืองได้เหรอ ถูกไหม คือผมคิดว่าเรื่องนี้ผมเห็นใจนะผมยังไม่รู้ว่าทางออกแต่ถ้าจะทางออกผมเชื่ออะไรถ้าคุณทำพรรคใหม่นะผู้สนับสนุนเหล่านี้ก็จะไปอยู่พรรคใหม่ เขาก็จะมีพื้นที่ แล้วดีด้วยเขาก็จะมานั่งแบกแล้วผมว่าที่สำคัญคือเขาจะได้ไปทำพรรคใหม่อย่างที่ได้ดั่งใจฝันเขาด้วย
ครับส่วนหนึ่งเราเห็นนายแบกนางแบกหรือผู้สนับสนุนบางคนจะถึงขั้นต้องมาท้าทายกันมาสาบานกันอะไรแบบเนี้ย
อืม เออ
ในสิ่งที่บางทีก็ไม่ควรไปท้าทายไม่ควรไปสาบานกันเนี่ย ในมุมของพี่แมวอยากจะสื่อสารอะไรถึงคนสนับสนุนเหล่านี้ว่า
คือสังคมโซเชียลเนาะคือจริงๆคือมันปืนลั่นกันบ่อยอ่ะจริงๆก็ควบคุมอารมณ์กันไม่ค่อยอยู่หรอก แต่ผมอ่ะคือ
เออ
อย่างที่ผมบอกว่า คุณทะเลาะกันไปอ่ะ ก็ลองถอยกลับมาดูเลยว่าใครวินในเกมนี้
อืม
ถูกไหมในฐานะผู้สนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยทั้งสองฝั่งเนี่ย ใครชนะในเกมนี้เหรอ
อืม
เจ้ามือชนะใช่ไหม ใช่ไหม
กินรอบวงเลย
คือกินรอบวงหมดแหละคุณไม่มีวันชนะแล้วคุณก็
เออ
จะต้องตกอยู่ในสภาพสังคมอย่างนี้ไปตลอดอย่างนี้ได้เหรอ ถูกไหมคือผมเห็นใจนะคือทุกๆเช้าผมก็จะเห็น
อืม
ทั้งสองฝั่ง
อืม
จะมีความรู้สึก suffer นะในสิ่งที่เกิดขึ้น
อืมใช่ใช่
แล้วก็หาทางออก
ใช่
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ผมบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้สังคมเราเป็นสังคมไบโพล่าจริงๆเหรอ
อืม
ถูกไหมพรุ่งนี้ก็มี good news เฮ้ยเดี๋ยวมีอีก ชั่วโมงหนึ่งมี bad news อะไรเงี้ยมันปรับกันไม่ทันหรอก
อืมปรับกันไม่ทันแล้ว
ถูกไหมฮะนี่แล้วจริงๆผมอยากให้ทั้งสองฝั่งถอยมาดูภาพกว้าง
อืม
ครับ
คือ ผมก็ไม่ได้เป็นมนุษย์โลกสวยนะแต่ว่า คุณก็รู้อยู่ว่าประเทศที่แม่งพูดอะไรไม่ได้เยอะแต่ว่า ก็อยากจะบอกว่า
คิดดีๆคิดดีๆ
คือบางครั้งอ่ะผมก็เข้าใจนักการเมืองนะว่าเขาก็มีเงื่อนไขในเกมที่เขาเล่น คือมันไม่ได้ว่า ทุกอย่างมัน innocent ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าจริงๆเราก็ไม่ต้องไปตึงกับมันมากคือผมว่าเราพยายามหา
อืม
หรือมองเขาว่าเอ้ยจริงๆไอ้ในแต่ละสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรที่มันอยู่ในนั้นอีกไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็ผมคิดว่า
อืมคืออะไร อืม
พอเราไปตึงกับมันมากๆอะครับจริงๆเอาเข้าจริงๆผลสุดท้ายอะประชาชนนี่แหละเป็นคนเครียดที่สุด
ไปหาจุดที่พอดีใช่ไหม
หาจุดที่พอดีอะไรเงี้ยมัน
อาแล้วที่แบบ ในกรณีที่แบบว่ามันมี การสัญญาไปแล้วกรณีที่มีการท้าทายไปแล้วแล้วมันมี Digital Footprint ปรากฏชัดเจนอย่างงี้เนี่ยจริงๆมันต้องถึงขั้นนั้นไหมคือไอ้บางเรื่องราวมันก็พอทำได้จริงแต่ไอ้บางเรื่องราวที่มันไปสัญญงสัญญากันที่จะทำกันจริงๆเงี้ยมันก็ออกจะดูเป็นเรื่องที่โอ้โฮถ้าทำจริงก็น่าตกใจอยู่
ครับ
มันต้องถึงขั้นนั้นเลยไหมหรือจริงๆแล้วก็แค่แบบว่าเออเขา suffer จากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็พอแล้วไม่ต้องไปอะไรถึง
ใช่ คือสำหรับผมเนี่ยนะคือ
เออ
จริงๆอ่ะ คือผมไม่ชอบใช้คำว่าไอ้ตบัดสัตว์หรือทำไม่ได้ไอ้แบบเห็นไหมมึงทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะคือไม่ค่อยอยากชอบ
อืม อืม อืม
อ่า
ไอ้สภาวะของการเยาะเย้ยอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่
อืม
คือจริงๆอ่ะไอ้เวลาเราจะทำจริงๆอ่ะ หรือสิ่งที่เราเคยพูดในอดีตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จริงๆบางทีอ่ะเราก็ต้องกลับมาดูด้วยนะเงื่อนไขมัน
อืม
เป็นอย่างนั้นจริงๆไหมคือ
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าคุณประเทศเนี่ยมันพิสดารซะจนแล้วก็
อ่า
คุณ
อ่าอ่า โอเคพี่แบงค์ก็จะบอกว่าเพราะเหตุอะไรมันถึงเป็นเช่นนั้น่
ใช
ถ้าเหตุมันสมเหตุ สมผลในสิ่งที่เราสัญญาไว้ก็ว่าไปอย่างใช่ไหม
ใช่
แต่บางเหตุเนี่ยเราควบคุมไม่ได้
ถูกต้อง
อ่า
คือผมมองอย่างนี้นะ คือผมไม่อยากให้โอ้โหเราไม่ต้องไปตึงกับมันมากอันนี้ผมพูดในมุมของ
เข้าใจ รู้จักทั้งสองฝ่าย
กองเชียร์กันแล้วกัน
อ่า
แต่ในระดับเลเวลของนักการเมือง ผมคิดว่าการที่คุณมี commitment เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญกว่านะ
อืม
อ่า
คือเพราะฉะนั้นถ้าคุณ commitment แล้วคุณทำไม่ได้
โอเค
คุณต้อง ไม่พูด หรือ
อืม
คุณต้องไม่มี commitment ในสัญญาแต่ถ้าในระดับประชาชนผมเฉยๆนะผมว่าม
อืม อืมั
นมีอะไรที่แบบบางที คุณไป commit ให้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวคุณเอาขี้มาปาผมอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ผมว่าไม่ต้องไปตึงขนาดนั้น
คือโด ยสถานะมันต่างกันใช่ไหมคือโดยในสถานะกองเชียร์อย่างเงี้ย
ด่านะต่างกัน
ฮะ
มันอยู่บนเงื่อนไขที่เราเชียร์
ใช่
ซึ่งแต่เราไม่ได้มีอำนาจในการควบคุมถูกไหมแต่ว่าในสถานะของนักการเมืองหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ
ถูกต้อง จริง
อืม
อันนั้นน่ะคุณอยู่บนสถานะที่คุณรู้
จริง
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่
แล้วมันจะต้องทำยังไง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นพี่แมวมองว่าโดยเลเวลแล้วมัน
อืม
มันไม่ควรอ่ะคือแล้วเลเวลแบบชาวบ้านทั่วๆไปโอ้ยคุณไม่ต้องไปตึง
เออโอเคโอเค โอเค
อ่า
อะไรกับมันมากหรอกแล้วก็
อ่า
ก็อาจจะมีแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์กันบ้างเล็กน้อย
ถูกต้อง
อ่า
พอแล้ว
แล้วก็
ไม่ต้องไปปานะสรุป
ไม่ต้องไปปาคือผมก็ เฉยๆก็รักใคร่กันดีอยู่คือผมก็
แต่ผมเข้าใจนะผมเห็นด้วยกับสิ่งที่พี่แมว
คือ
อืม
แต่ว่าแน่นอนนักการเมืองไม่ได้นักการเมืองคุณรู้ดีกว่านี้แล้วก็คุณมี
ครับ อืม อืม
คือถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มี commitment ต่อเรื่องนี้คุณห้ามพูดเด็ดขาด
อืม โอเค
อืม
ครับนี่เป็นบางช่วงบางตอนจากการสัมภาษณ์ กับพี่แมวนะครับก็บังเอิญว่าสถานการณ์ที่คุยเนี่ยมันเข้ากับเหตุการณ์ตอนนี้พอดีนะครับจริงๆก็ใกล้เคียงก็เลยถามประเด็นนี้นะเลยเอามาให้ฟังบางส่วนก่อนนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ